ถ้าเป็นโดยภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ยังคงเก็บทองคำไว้นะครับแล้วก็เก็บพวก Money Market Fund นะครับแบ่งจากธนาคารไปบ้างเพราะธนาคารตามกฎหมายได้ล้านหนึ่งใช่ไหมคุ้มครองเงินฝาก หรืออาจจะไม่เป็นไรเราไม่ถึงล้านเราไม่ต้องกลัว
ค่ะ
<laughs> นะฮะอันนี้ก็แบ่งไปเก็บ Money Market Fund บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราจะได้ถือในฐานะเจ้าหนี้ของรัฐบาลผ่านกองทุน Money Market Fund อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ จริงๆหุ้นหลายตัว พอซื้อได้แล้วนะ ในราคาที่ถูกมากเลยเมื่อเทียบกับกิจการ นะฮะแต่เนื่องจาก ผมไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์จะพูดหุ้นรายตัวไม่ได้นะฮะก็ลองไปศึกษากันดูเองก็แล้วกันว่ามันมีหุ้นหลายตัวที่ under value กว่าความเป็นจริงมากพอสมควรแต่ว่าไม่ควรเข้าไปซื้อทีเดียวสามารถทำ dollar cost average ค่อยๆซื้อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตัว discount มากเลยเมื่อเทียบกับธุรกิจของเขาเมื่อเทียบกับ hidden asset ที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้พูดถึงของประเทศไทยนะ แล้วก็หุ้นต่างประเทศที่เป็น
ค่ะ
กลุ่มของโลกอนาคตอ่ะคือเอา NVIDIA อะไรออกไปเพราะมันราคามันแพงเกินไปอ่ะหุ้นที่จะเป็นแกนหลักโครงสร้างของโลกหลังจากนี้นะครับ ยังเป็นบริษัทหลักระดับร้อยล้านเหรียญอยู่เลยคุณกีตาร์ มีอยู่บริษัทหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับควอนตัมเนี่ยนะครับ